วิธีสังเกตว่าผู้หญิงมีใจถ้าอยากรู้ว่าผู้หญิงที่กำลังจีบเขามีใจให้เราบ้างไหมมาลองดูคลิปนี้เลยค่ะและสาวๆเวลามีใจแสดงออกยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ 1. ให้ลองสังเกตการใช้อีโมจิเขาว่ากันว่าถ้าผู้หญิงรู้สึกดีกับคนที่คุยด้วยพวกเธอมักจะมีการใช้อีโมจิเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าเช่นอาจจะมีการส่งรูปหน้ายิ้มเขินหรือพิมพ์อีโมจิแลบลิ้นใส่ท้ายประโยคหรือพิมพ์จบประโยคก็ชอบส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารักไปให้ 2. เธอจะถามคำถามส่วนตัวคือเธอมักจะอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่กับใครไปไหนมาบ้างซึ่งคำถามพวกนี้คนทั่วไปที่ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้สนิทกันเขาก็มักจะไม่ถามกันค่ะ 3. เธอจะเป็นฝ่ายแตะตัวเราก่อนการสัมผัสกันโดยทั่วไปแล้วมันหมายถึงความสบายใจที่จะให้อีกฝ่ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเราดังนั้นบางครั้งเวลาที่ผู้หญิงชอบใครสักคนพวกเธอก็อาจจะขยับมาอยู่ใกล้ๆหรือเริ่มสัมผัสตัวเราก่อนเล็กน้อย 4. บางทีเสียงพูดจะดูผิดปกติคืออาจจะใช้เสียงที่เบาลงหรือว่าดังขึ้นจะมีเสียงเล็กเสียงใหญ่ก็ได้แต่จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนเวลาที่เธอพูดกับคนอื่น 5. เธอจะอยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเรื่องส่วนตัวที่ว่าเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกเช่นเธอกำลังกังวลหรือว่า happy กับเหตุการณ์บางอย่าง 6. เธอจะแสดงความเป็นห่วงเธออาจจะคอยเตือนให้เรานอนเร็วขึ้นจิบน้ำบ่อยๆหรือถามว่าทานยาหรือยังเวลาที่เราป่วยนอกจากนี้ถ้าเธอรู้ว่าเราไปเจอเรื่องแย่ๆเธอก็อาจจะอยากรู้ได้ว่าเราเป็นยังไงรู้สึกโอเคหรือเปล่าฟังแล้วคนที่กำลังไปจีบเนี่ยนับได้กี่ข้อกันบ้างคะและสาวๆเวลามีใจชอบแสดงออกยังไงกันบ้างข้อไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ